สวัสดีครับ FC ที่ไม่ได้แปลว่าผู้ติดตามครับ และรถสภาพสวยที่เห็นนี่คือ Honda Civic FC ครับพี่ที่ทุกคนตามหาครับ ต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้สวยมากจบครบทุกอย่างรถบ้านแท้สภาพป้ายแดงเลยครับพี่ โอ้โห ต้องบอกก่อนนะ รถแบบนี้หายากมากและที่สำคัญครับรถคันนี้เป็นสีพิเศษครับพี่ Limited Edition จากโรงงานครับ ไม่มีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสีใหม่นะ ได้สีสภาพเท่และสวยลงตัวแบบนี้ไปเลยครับพี่ อ่ะมาดูกันหน่อยครับว่ารถรุ่นนี้ให้อะไรมาบ้างครับ นี่เลยครับพี่อย่างแรกนะ กระจังหน้าครับ รุ่นนี้ครับเขาออกแบบดีไซน์มาเป็นตัวค่อนข้างสปอร์ตลงตัวเลยนะพี่นะ ตัวนี้ครับ จะเป็นโลโก้ Honda ครับพี่ตัดกับสีเงินโครเมียมครับ Airflow Dynamic ใหญ่ยักษ์แบบนี้เลยทั้งด้านบนและด้านล่างครับ และว่าตัวนี้มีพิเศษเข้ามาเพิ่มก็คือตัวนี้จะมีไฟโปรเจคเตอร์เข้ามาพี่เป็นตัว บี ไอ Beam ตัวใหม่นะครับผม และมี Daytime Running Light มาพร้อมไฟตัดหมอกจากศูนย์โรงงานแท้ๆครับ และเหมือนที่บอกพี่นี่คือตัวท็อปครับพี่ท็อปที่สุดของรุ่นแล้วด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี แอล ด้วยครับ อ่ะมาดูกันหน่อยครับพี่นี่ครับ ตัวนี้ครับเขาจะมีไฟเลี้ยวครับพี่ฝังอยู่ด้านหน้าของ แก้มด้านข้างรถนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านบนครับพี่ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวฐานด้านนี้จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีตัว สีน้ำเงินเป็นตัวเดียวกับคอนโซลรถครับพี่ มาดูครับ ตัวนี้มีแม็กใหม่ยางใหม่มาให้ครับ ยาง ที ซี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ ขอบ สิบแปด ครับพี่ โอบรัดยางแบบแน่น ๆ มาแบบนี้เลยเต็มๆครับ สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะพี่นะ แล้วดูครับพี่เห็นไหมครับ ความเต็มซุ้มล้อของเขาครับ เนียนละเอียดกริบเก็บรายละเอียดทั้งหมดให้แล้วครับพี่ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ ตัวนี้เห็นไหมพี่ขนาดใส่ล้อแต่งมานะครับ ตัวนี้ทุกอย่างยังเดิมหมดเลย กริบหมดเลย มีโช้คให้เรียบร้อยแล้วนะรถคันนี้ครับ นี่ครับ สภาพภายใน ตัวซุ้มสวยมากครับพี่ และตัวนี้ยังออกแบบดีไซน์มาเป็นพิเศษด้วยนะครับ จะมีสเกิร์ตแต่งให้ด้วยรอบคันแบบนี้เลย ด้านบนครับของรถคันนี้จะมีคิ้วสีเงินโครเมียมให้ด้วยเรียบร้อย สวยๆครับ กุญแจเป็น keyless ครับ มาพร้อมมือจับเป็นสีโครเมียมเหมือนกัน ดูสภาพด้านในกันหน่อยครับพี่ นี่คือความสวยของรถรุ่นนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าครับว่าวัยซิ่งวัยรุ่นครับพี่ หรือว่าจะเป็นวัยทำงานก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ครับเปิดเข้ามาเขาจะมีตัวนี้เลยที่เด่นเห็นชัดมากครับพี่ จะมีหูช้างมาให้ พร้อมมีลำโพงแยกเสียงนะ ตัวนี้จะเป็นแกนแยกให้ เวลาฟังเพลงก็จะสบายครับ ต้องบอกก่อนมิติของเพลงทุกอย่างแยกออกให้หมดแล้วครับพี่ ดีไซน์ตัวนี้ จะเป็นสีเทาครับ ตัดกับพลาสติก อ่า จะเป็นพลาสติกนะพี่นะตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลย เย็บด้วยด้ายสีเทาด้วย จะเป็นแบบนี้ครับ มีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงตรงนี้ และรถรุ่นนี้ครับดูง่ายเพราะประตูเขาสามารถเปิดได้กว้างมากเราจะมองดูจุดทุกจุดของรถได้เลยพี่ว่ารถคันนี้มีตำหนิหรือเปล่าครับมีการขันไหมมีการเก็บงานไหมมีการเก็บรายละเอียดหรือเปล่าครับ นี่ก็จะมี mark ให้แต้มอยู่ตรงนี้ครับพี่ถ้าเกิดว่ามีการขันการแกะตัว mark จะไม่ตรงนะดูจากตรงนี้ได้ครับการซื้อรถมือสองง่ายนิดเดียวพี่ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องยากครับถูกและคุ้มและดีมีครับพี่นี่ครับ ทุกจุดเลย ของรถรุ่นนี้ครับไม่มีการเก็บงานไม่มีการแกะครับ และรถมือสองครับสิ่งที่ควรดูคือตรงนี้เลยพี่หลักๆเลยนี่ครับ แนะนำให้ดึงตัวนี้ออกมาครับพี่เห็นไหมครับว่ารถเขาจะมีเม็ดอาร์คครับพี่ทั้งหมดเลยนะทุกจุดทุกตัวรถคันไหนที่เคยทำสีมาส่วนมากเม็ดอาร์คจะไม่เหลือและดูง่ายๆพี่เอามือจับตรงนี้ครับของเขาจะมีความคมมากครับพี่แทบจะบาดมือได้เลยนะ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยของรถจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้ายังมีรอยด่างๆแบบนี้อยู่นะพี่นะ โปรดรับรู้ไว้เลยว่ารถพี่คือรถที่มาจากโรงงานแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยเพราะว่ารถรุ่นนี้ครับพี่ไม่ใช่รุ่นนี้สิครับรถทุกรุ่นทุกคันนะครับที่เป็นรถมือสองเนี่ย บางคันเก็บสีมาแล้วจะไม่มีรอยเมื่อกี้แต่ถ้ามีรอยนั่นก็คือได้รถของแท้เพราะว่า เวลาที่เขาทำสีพี่เขาจะไม่ได้ทำเหมือนบ้านเราคือเอาพนักงานมาพ่นนะตัวนี้เขาจะเป็นการจุ่มเอารถทั้งคันครับพี่ จุ่มเข้าไปในบ่อครับตัวที่เห็นเมื่อกี้คือรอยมือจับของหุ่นยนต์นั่นเองครับพี่ถ้ามีตัวนี้อยู่สบายใจได้ครับรถบ้านแน่นอนไม่มีการเก็บงานครับตัวด้านหลังก็เหมือนกันครับพี่ detail ออกมาดีมากครับดีไซน์สวยกริบเลยนี่ครับจุดที่ผมอยากให้ดูนะทุกจุดที่เป็นจุดตายของรถรุ่นนี้ครับควรดูไว้ถ้ามีการแกะแสดงว่ารถคันนี้เคยทำกับประตูมาแล้วเรียบร้อยแต่คันนี้ กริบเลยพี่สภาพเดิมทุกจุดเลยนี่ครับ เหมือนกันครับดูง่ายๆครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด อ่าสวยนะพี่นะ นี่เลยครับดูสภาพด้านในหน่อยครับ นี่ครับพี่ ห้องโดยสารเขาค่อนข้างที่จะกว้างมากครับด้านบนเพดานจะเป็นสีครีมนะครับตัดกับเบาะสีดำเบาะหนังแท้จากโรงงานครับแล้วก็จะเย็บด้วยด้ายสีดำด้วยทั้งหมดห้องโดยสารจะค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นอื่นค่อนข้างเยอะ เยอะเลยล่ะพี่ตัวนี้ครับสามารถเติมน้ำมันได้ อี ยี่สิบ ครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลย นี่ครับดูความสวยตัวนี้พี่ เห็นไหมครับว่าทุกมุมมองของรถคันนี้มีมิติดีมากครับเป็นรถสปอร์ตดีๆนี่เองอ่ะพี่ไฟท้ายตัวนี้เป็น detail พิเศษของเขาอยู่แล้วครับ ชื่อว่า เอฟ ซี ไฟก็ต้องเป็นตัว C เหมือนกันตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะพี่นะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับรถจะมีทับทิมด้านล่างมาให้ แล้วก็จะมีจุดตัดด้านล่างที่เป็นสีดำพิเศษครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเรียบร้อยครบหมดเลยครับพี่มาดูข้างในกันหน่อยครับ ไม่ใช่แค่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนะพี่นะด้านหลังครับพี่ดู ละเอียดยิบเลยสามารถเก็บของได้เยอะมากกว้างมากครับ แล้วก็นี่ครับชุดซ่อมอุปกรณ์ครับมีให้ครบทุกอย่างพี่ไม่เคยใช้งานเลย นี่ครับ นี่คือที่บอกว่ารถบ้านของจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่ มาชมที่ด้านในกันหน่อยครับพี่ว่าข้างในด้านนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะ ดูครับ ให้ดูเลยทุกมุมทุกจุดของรถคันนี้ครับพี่จุดตายของรถคันนี้ ไม่มีการเก็บสีแน่นอน รับประกันให้ครับ รถบ้านแท้พี่หายากสภาพแบบนี้นะ นี่ครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดเลย นี่ครับ เดิมหมดทุกอย่าง ไปดูออปชันด้านในกันหน่อยครับพี่ วันนี้ว่ารถตัวท็อปแบบนี้มีอะไรมาให้บ้างครับ นี่นะ เปิดเข้ามาปุ๊บเจอเลยพี่นี่ครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันครับ จะมีตัวลำโพงด้านหน้าครับ หูช้างนะพี่นะ แล้วก็จะมีนี่เลยครับ ตัวเปิดเบาะจะอยู่ด้านหลัง จะย้ายมาจากตรงด้านล่างฝั่งตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แทนครับ แล้วก็จะมีตัวพับหูกระจก สามารถปรับออโต้ได้ทั้งหมดเลยในส่วนของกระจก และตรงนี้เป็นช่องที่สามารถควบคุมกระจกได้ทั้งหมดรอบคัน มาดูดีไซน์ด้านในกันหน่อยครับพี่ นี่ครับ เปิดเข้ามาก็จะเห็นตัวนี้จะเป็นกุญแจ push start ครับพี่ ก็คือไม่ต้องเสียบแล้วต่อไปนี้ครับ จิ้มแค่ตัวเดียวจบทุกอย่างครับพี่ โลกเปลี่ยนครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction ให้ครับ ตัวพิเศษของเขานะ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าดีไซน์เขาจะค่อนข้างออกมาดีแบบพิเศษกว่าตัวอื่นเยอะมาก และตัวนี้จะเป็นหนังด้วย เย็บด้วยด้ายสีดำเทา เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด traction ทั้งหมดครับที่ใช้กับหน้าจอตัวนี้นะ เป็นจอที่มาจากโรงงานโดยตรงเลย ระบบแอร์ก็จะเป็นตัวออโต้ทั้งหมดครับ รถเครื่องยนต์ก็จะเป็นออโต้เหมือนกัน มีโหมดตัวนี้ให้ด้วยครับพี่โหมดประหยัดพลังงานโหมด Econ ครับ อ่า เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วรุ่นนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่พิเศษกว่านั้นคือจะมี cruise control ด้วย ถ้าสมมุติพี่ใช้งานไปความเร็วที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราขี้เกียจเหยียบละ เราเหนื่อยละ เราสามารถกดตัวนี้ได้เลยครับ ความเร็วเขาจะเพิ่มอัตโนมัติ เพิ่มเลยนะ เพิ่มอัตโนมัติโดยที่เราเหยียบเท่าเดิมครับพี่ทำให้เราสามารถเดินทางได้ไม่เหนื่อยสะดวกสบายครับ ถ้าไม่ชอบก็แค่ลดลง มันก็จะ drop เครื่องยนต์ลงให้ครับ ดีไซน์คอนโซลตัวนี้ก็จะออกแบบมาเป็นแบบชิ้นเดียวทั้งหมดเลยพี่ให้ความสปอร์ตของรถที่ค่อนข้างเยอะมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาครับ ตัดกับสีเทาเข้ม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนี่ครับ ลงตัวสุดๆพี่ นี่ครับ มีมาให้ครบหมดทุกอย่างในคันเดียวครับ ไฟก็จะมี สอง ช่องตัวนี้ และก็ตัวด้านบนด้วย และนี่คือสภาพภายในของรถรุ่นนี้ครับพี่ เดี๋ยวมาดูหน้าฝากระโปรงหน้ากันครับ รถคันนี้รับประกันให้ไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ และก่อใหม่ครับพี่ รับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดเลย และรับประกันศูนย์ให้อีก สอง ปีเต็มๆครับ เห็นไหมพี่ว่าเม็ดอาร์คทุกตัวครับ ทุกจุดคมกริบเลย คมกริบไม่มีการเก็บงานนะ ไม่มีการเก็บสีเลย ตัวคอนโซลด้านหน้าครับพี่ทุกน็อต ไม่มีการขยับเห็นไหมครับ นี่ของ Honda เขาออกแบบดีไซน์มาเห็นไหมครับพี่ แค่เฉพาะแค่ส่วนของยางยังแต้มไว้หมดทุกจุดแบบนี้ครับ ดูง่ายเลยครับว่ารถมีประวัติการชนมาหรือเปล่าครับ นี่ครับดูง่าย และตัวนี้เหมือนที่บอกครับพี่ ตัวนี้คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด i V Tech ครับพี่ ตัวนี้เป็นตัวระบบเกียร์ของ Honda โดยตรงเลยทำให้รถคันนี้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยนะพี่ โอ้โห จบเลยครับ ซื้อรุ่นนี้ทีเดียวจบเลยพี่ นี่ครับ มีมอกให้หมดทุกอย่างนะ คือบอกเลยว่ารถคันนี้มาเดิมเลย เดิมของเขาเลยจริงๆครับ นี่ ตั้งแต่ซื้อมาครับ เจ้าของไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรง ไม่เคยเก็บงาน อ่า ทุกอย่างเลย คือเอาง่ายๆ เดิมหมดทั้งคันเลยครับพี่ รายละเอียดความหล่อ ความโหด ความเข้ม ความเท่ของรถคันนี้ ทั้งหมดมาอยู่ที่รถคันนี้แล้วครับพี่ เหมือนที่รีวิวไปอย่างละเอียดยิบเลยนะ พี่เลือกกันดูแล้วกันครับ ว่าพี่จะไปซื้อ Honda City หรือจะเอา Civic ของผมไปใช้ครับ มาถึงเวลาแล้วครับพี่ โปรโมชั่นของเราสุดพิเศษจริงๆครับ วันนี้เพียงมีแบงค์สิบเข้ามาครับ เป็นโปรโมชั่นส่วนลดได้ หนึ่งแสน บาท มี warranty ศูนย์ให้ถึง สอง ปีครับพี่ ไม่มีจมน้ำ ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ และกอไมล์รับประกันให้ทุกกรณีครับ ถ้ามีเอารถมาคืนเถอะครับพี่ อ่าสำหรับรถคันนี้นะพี่นะ พี่เชื่อไหมครับว่า Civic คันนี้ ราคาเหลือลดโปรแล้วนะ เหลือแค่ ห้าแสน กว่าบาทครับ และไม่พอครับพี่ รถคันนี้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวซื้อได้ทุกอาชีพ งวดผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับ ย้ำนะ Civic เท่ๆแบบนี้ตัวท็อปแบบนี้ปีใหม่สภาพ กริบแบบนี้ไมล์น้อยด้วย งวดผ่อนแค่ เก้าพัน บาทครับผม ครับ ถ้าใครสนใจรถสวยๆแบบนี้พี่ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับ แอดไลน์เข้ามาที่ สี่สี่สี่ เอ ครับ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ ครับผมและวันนี้เต๋าตามสั่งรีวิวครับพี่ ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้าอยากดูรุ่นไหนชอบแบบไหนครับ แอดไลน์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมส่งรีวิวให้ดูทุกคันทุกรุ่นที่มีเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ